เอามาเดี๋ยวนี้ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ใครเล่นทิชชู่แม่อย่าโดนตีอย่าโดนตีนั่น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  เอาไปอีกเอาไปอีกไหนเป็นใครเล่นทิชชู่แม่ไม่ได้มาแม่ขอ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  นะแม่ขอแม่ขอแม่ขอนะแม่ขอนะแม่ขอนะขอนะขอนะเย้ไม่ต้องเลย เล่นทิชชู่ เออโดนแย่ เล่นทิชชู่ไม่ได้ลูกเล่นทิชชู่ไม่ได้เล่นอย่างอื่นอะเล่นพี่กระต่าย อะพี่กระต่ายไป รักพี่กระต่ายหน่อยสิ รักพี่กระต่ายหน่อยสิ ไหนรักพี่กระต่ายหน่อยสิ ไม่รักพี่กระต่ายเหรอครับ อือมันเกี้ยวเหรอ มันเกี้ยวพี่กระต่ายเลยเหรอฮะ แม่บอกให้รักพี่กระต่ายไงไหนรักพี่กระต่ายทำไง ไหนไหนรักพี่กระต่ายสิ อู้หูอู้หูหมันเคี้ยวพี่กระต่ายอื้อหือ อื้อหืออื้อหือ มันเคี้ยวพี่กระต่ายแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ไหนรักพี่กระต่ายหน่อยสิโอโอพี่กระต่ายก่อน คือรักรักมากเลยดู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 